พวกนี้มาตรงนี้นะฮะโอเคนั่นแหละโอเคโอ้โอ้โอ ซีวีเราล่ะเดี๋ยวมนันว่าตายไปแล้วเออเศกวอน เรื Field, ่องอะ e รเอไมมึงมาอยู่นี่วะไปเึ็มก sure> ็มานี่มานี่เพิ <m <m ่มเกาะครับ เพิ่มเกาะครับโอ้ยอันนี้นะฮะอ่าเบรสมานี่นะครับโอเค <Standing by. S 1> โอเคครับไฮฟ์มันพังแล้วนะฮะ Mineral field depleted. You rang? please state the nature of your medical emergency. All ready. Sure. Oh. Give me some. Sure thing. I'm on it. Go Go, you want a piece of me, boy? go, ahead, Ồ oh. Ê hey. tôi lên mà bộ đi rồi quá Ừ oh, no Oh. Go ahead, command. You gonna give me orders? Looking forward to it. Okay. Come on, let's go. ôi mình viên thượng rồi khoe chào cảm ơn lâu ừ đốp này

เดี๋ยวมาลีนอยู่สองไม่เป็นไรตีแม่ม โอเคดีด้วยโอเคครับไปหาที่ใหม่สร้างผานกันนะฮะฮัลโหลโอเค What Oh no โอ้โหโอเคครับยกเลิกครับยกเลิกโอ้นี่ก็หมดแล้วนะฮะ นี่กลับมาเลยครับกลับมาเลยเออเออเอาเพิ่มอัพต่อ พวกแกมานี okay, ่พวกกสามคันมานี่แกช่วยจะขอยิงไปสัเก okay, ิมานี อ่าผมรู้ละมนันอ่โอเคฉันจปะปลอแกไปปล่อยไปจัดการฐานสัโอเคลุย

Ow. Uh yeah, tell me. Armed and ready. Mullight, mole. Been waiting on you. What's our target? Lay it on me. This better be good. Orders received. Got it. Sure. เดี๋ยวเราบุกมาทำลายตรงนี้ก่อนนะฮะเอาเอาให้รับภาพไปเลยเดี <Speak up. S 1> ๋ยวพวกนี้มาแอบเอียดไก่อนนะฮะเอาให้พังเอาให้เละเอะหมดเลยครับจะได้มาสร้างฐานตรงนี้ได้ครับโอ้ ở lại, ủa, mạng nhiều quá. Okay. Quay đến bài hai. Gọi vẫn không Wow, wow. เร็วเร็วต่อยเร็วอ้าวพังไปแล้วโอ้ยอ <c oughs> แล้วมึงมาอยู่ทำไมตรงนี้ไป ขอบังเกิดทั้งอันนั่นแหละแลเริ่มแลเริ่มลอยหลอนะฮะต้องสร้างนะฮะต้องสร้างสัป,ปลายด้วยนะครับอ่าสัป,ปลายนะฮะแล้วก็อัพนี่ด้วยอัพเข้าไป ดูแลมาเข้านี้นะฮะรอไปส่งที่หลังลเป็นะะอไนนะไรครับได้แล,แลวครับ กันไปกันอา้าวโอ้โหว้าวเยียมปาตรงนี้นะฮะแล้วก็ตั้งเชชโหมดซะ So we you you know that. Transmit orders. Excellent. Affirmative, sir. Uh-huh. <laughs> oh. Commencing. Oh. oh, oh, oh. Let's go. Oh. Excellent. <laughs> Commencing. Speak up. This better be โอเคครับมาคายบุกเข้าไปนะฮะตอนนี้เหลือสองฐานแล้วโอ้เอาเดอะเลสโอเคครับเอ่อ ขอากำลังเสริม้วยครับขอบคุณครับขอบคุณไปเลยโอเคออเว,ว้าวโอ้โนเด็กกามัน กุญแจเอ็ดกุญแจเอ็ดโอเควอทซ่ <What? S 2> อมสิครับแม่เอ๋โอเค แล้วพวกนี้อ่ะไวก่อนนะฮะไม่เป็นไรไปมาน,นี้ไปส่วนหนึ่งนเออ

แลยังโอเคอยู่นะ Bye bye bye. อ้าว <Okay. S 1> Oh no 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 no.

ถอยมาเลยครับถอยมาเลยจับก,การไปเลยครับ <Okay. S 2> เยี่ยมเฮ้ยไปมาโอ้ oh. ถอยครับถอยเลยครับถอยบัดเดียวนี้เลยครับ,บรเอาเอาแล้วถอยมาเลยครับถอยมาบัตรเดียวแล้วเรดหายไปไหนแล้วครับเนี่ยโอ้โหโอโ้แม่งบุกมาอย่างนี้เลยนะฮะ Sage mode. is under attack. Whoa, they're all over me. Standing by. Guardian, am going to Roger. Thrusters to maximum. The attack to for me. I'm going okay. to go. I'm going Oh! You better send some body bags. Okay, up, you need up. เดี๋ยวผมอัพเครื่องบินดีกว่าเอ,ออพอพังอยู่ดีเอ,ออยิงอะไรครับเนี่ยยิงอยู่คนเดียวเนี่ยโอเคครับพังไปอีกชานละเอาไม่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 ไมไมยอ่อสิมแพ๊ด ทีมแพ็คคู่กับเมดิกนี่คือสุดยอดนะฮะแต่ไม่ได้ถึงการไล่ทีมทานผมลืมไอ้นี่ไปเลยไซมเบเซลยิงยอ่อ โคฐานนี้รับค่าวเลือฐานเดียวครับเดือดแค่ฐานเดียวที่จะต้องจัดการ ฐานสีส้มจะไม่ค่อยลำบากเพราะว่าเออมันมักจะมันจะไม่มีที่ป้องกันทางบกนะฮะไม่เหมือนฐานสีแดงที่แบบอันตาริสเพียบเลยอะไรอย่างนี้ ครับจัดการนี้ก่อนนะฮะ oh, <yeah. S 1> โอเค <Why not? S 3> โอ้กาเดียนจากการการเดียนก่อนครับจากการการเดียนก่อน กลางการเดียนหน่อยครับการเดียนโหดกวาครับ hey, <God. S 1> โอเคกลางฟิล okay, <complete. S 1> กลางเซชโหมดเว้ยไม่ใช่กลางฟิลเ <ative>, อเคผมขอกำลังเสริมด้วย เนี่ยกลับมาได้แล้วไปไปโอ้กาเดียร์ก้าเดียร์กาเดียร์โอ้โหแย่เลยอ๋อไม่นะ โอเคครับค่อยค่อยเคลื่อนย้ายเศษแทงเข้ามานะฮะโอเค เฮ้ยกาเดียนกาเดียาเดียาเดา er. าียาเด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 ียเอมาเร็วมาเร็วมาเร็วกำลังเสริมมาแล้ว อีนนิดเดียวอีนนิดเดียวเ่กำลังเสริมมาแล้วยิงเย้ก <Yeah. S 1> ็หาทั้งสี่ไฮนะครับ be ก็โดนทำลายไปหมดแล้วเพีก,ก็เหลือแค่ พาดูแลนมาที่นี่ที่นี่นะอันนี้ก็อารว,วาได้ตามสะดวกดยการ yes, ได้ตามสะดวกเลยครับ น้องว่าเอาา่เอาายันขนอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวละโอเคครับพาดูแลนไปได้เลยตรงนี้ฐานตรงนี้ช่างมันนะขี้เียดขึ้นมาทำลายละเดี๋ยวสำรวจก่อนมีฐานมันมีอะไรอยู่ก็ไม่น่ามีแล้วนะเพราะว่าผมทำลายหมดไปละ Okay Okay Captain, okay. okay. we've located the side disruptor. Shall we plant the explosives on it? Lieutenant Duran, we're here to relieve you. bring r r returning new e the e e o d to s I'll p ผมบอกว่ามีหน่วยโกสของสตู i อฟนะครับมาบอกมาบอกว่าเออเดี๋ยวสตูคอฟจะจัดการเองนะครับรูแรงก็ปล่อยไปโอเค เราก็มาจัดการกับไซ์ดิสทรับเบร์เรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปเราจะทำอะไรต่อก็มาติดตามกันต่อในภารกิจที่4แล้วนะครับของ UED หรือเทอร์รนนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ